ก่อนหน้านี้ไม่เคยเข้าใจเลยว่า เหตุใดหลายต่อหลายคนจึงชื่นชอบที่จะมาเที่ยวญี่ปุ่น มาซ้ำแล้วก็มาซ้ำอีก จนกระทั่งได้มาเห็นความงดงามด้วยตาของตัวเอง ให้ภาพที่อยู่ตรงหน้า ตอบคำถามของทั้งหมด
Wish that I could find the words to describe you now, as I'm lying next to you and the world goes quiet.
และในคลิป นี้ เราจะพาไปเที่ยวย่านเมืองเก่า คุราชิกิ
That I could make you
จังหวัดโอคายามะ
how you fit me
พาไปเดินชมบรรยากาศสวนสาธารณะกลางน้ำ เดินชมใบไม้เปลี่ยนสี ที่เมืองอูจิ ไหว้พระสักการะที่วัดเบียวโดอิน มรดกโลก
it all.
และจบวันด้วยการรอชมแสงสุดท้ายวิวเมืองเกียวโต ที่ศาลเจ้า Fushimi inari
ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกนะ ที่ศาลเจ้า Fushimi inari ก็จะได้วิวแบบเห็นเสาโทริอิพร้อมกับวิวเมืองเกียวโตเนาะเราก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกซึ่งสวยมาก
นอกจากในคลิปนี้เราจะพาไปชมวิวเมืองสวยๆแล้ว เรายังรีวิวที่พักที่กิน และจุดเช็คอินในเมืองเกียวโต มีที่ไหนน่าสนใจบ้าง ฝากติดตามและรับชมกันนะคะ
にお座りいただくか、手すりをお持ちくださいますようお願いいたします。
ต่อจากตอนที่แล้วเราเช็คเอาท์ออกจากที่พักที่เกาะมิยาจิมะ เรานั่งรถไฟ เจ อาร์ ไปเที่ยวกันต่อที่เมืองคุราชิกิ ซึ่งใช้เวลานั่งรถไฟข้ามเมืองจากสถานีฮิโรชิมะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง หลังจากเที่ยวที่คุราชิกิแล้ว เรา plan นั่งรถไฟกลับมาเช็คอินที่โรงแรม VIA INN ที่สถานีชินโนซาก้า ที่รถกลับเวลา ห้าโมงเย็นถึงโอซาก้า หนึ่งทุ่ม วันนี้ทั้งวันเราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเดินทาง ดังนั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลา เราจึง Grab and Go ของกินแบบง่ายๆมา
ในที่สุดเราก็นั่งรถไฟนะคะ มาถึงกันที่คุราชิกิ เมืองเดนิมเมืองยีนเนาะ เป็นที่ท่องเที่ยวที่เป็นเมืองเก่าเมืองโบราณ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเดินกันนะ เรามี mission ที่เราจะต้องทำกันก่อนก็คือการกินซาซิมิไปช้อปปิ้งกันมาค่ะ ได้อะไรมาบ้าง ดู เรามีปลาดิบนะคะ แต่ว่าเราต้องมานั่งกินกัน outdoor แบบนี้แหละค่ะ นะคะ ปลาดิบน่ากินมากให้เราน้ำลายสอนะ ไม่รู้สดไหมนะ แต่คือเป็นของจากซูเปอร์ ซึ่งอย่างอันเนี้ยค่ะ ปลาเอ่ออะไรนะ เก้าร้อยแปดสิบ เยน รวม tax แล้วก็น่าจะ หนึ่งพันห้าสิบเก้า เยนนะ อุ้ยน่ากินมากเลย แต่ว่าถือมามันกองรวมเป็นก้อนเดียวกันแล้วอะ มันกองรวมเป็นก้อนเดียวกันอะ ไปลองชิมปลากันดีกว่าค่ะว่าจะสดแค่ไหน ไปเริ่ม
You got me all lost, so blinded. You got me all lost. Listen to my heart. I gotta be lost, survived it. Now you're all gone, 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 my friend. Oh Lord, I guess you fooled me once, but I ain't falling twice.
ตอนนี้นะคะ เราเข้ามาที่เมืองเก่าแล้วกำลังเดินไปที่ตรงจุดไฮไลท์ที่เป็นคลองเนาะเป็นจุดถ่ายรูปไฮไลท์เนาะตรงนี้ระหว่างทางเดินไปสวยมากเลยค่ะ ตอนแรกคิดว่าเป็นแบบชุมชนเล็กๆเนาะแต่ไม่นะ ใหญ่มากทางเดินแบบสองสองข้างทางซ้ายขวา มีแต่ร้านน่ารักน่ารักเยอะมาก ดู มีตึกนะคะที่เขาเป็นของทางญี่ปุ่นเนาะสไตล์มันจะแบบผสมผสานตึกเขาจะธีมเดียวกันหมดเลยนะคุมโทนเดียวกันหมดเลยนะเออหลังคาสีไม้การตกแต่งอะมันพร้อมเพรียงกันมากถ่ายรูปคือสวยมากเลยทุกคนคือมันแบบว่าเอ้ยเก๋อะมันไม่เหมือนหมู่บ้านญี่ปุ่นโบราณที่อื่นๆอะที่มันจะเป็นสไตล์ไม้นะเพียวๆเนาะแต่อันเนี้ยมันเป็นผสมระหว่างปูนกับไม้แล้วเขาทาสีแบบเฉดเดียวกันทั้งหมดหลังคาเฉดเดียวกันทั้งหมดแล้วสองข้างทางอะตามตึกตามอะไรพวกนี้ค่ะเขาก็จะเปิดเป็นร้านขายของที่ระลึกร้านคราฟต์ handmade งานศิลปะเน้นที่มาทำมาจากผ้ายีนอะไรเงี้ยทุกอย่างเป็นยีนหมดเลยสวยมาก
Hey, we're playing songs on the radio. Sing along to the words that we don't know. Highways brings out the wild ones. Let's just run away. Yeah, I could drive the whole night long. Being with you is like being on the rodeo. Highways brings out the wild ones. I got a little crush on you. Mm.
ปัจจุบันคุราชิกิเป็นหนึ่งในย่านเมืองเก่าประวัติศาสตร์ที่ได้รับการอนุรักษ์ที่ดีที่สุดในญี่ปุ่น
I'm crazy.
ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่ว โลก
It's just the way that I get every time that I'm with you.
ด้วยเสน่ห์ของบ้านเรือนโบราณสีขาวสะอาดตา ที่เรียงรายกันอยู่ริมคลอง ถนนปูด้วยหิน
Your laughter takes me to heaven.
และบรรยากาศ ย้อนยุคในแบบสมัยเอโดะ
I just wanna make you repeat it and repeat it again.
Yeah, you make the sky so blue. No, nothing's complicated with you.
ซึ่งการผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิม รวมทั้งศิลปวัฒนธรรม และธรรมชาติที่งดงามริมคลอง ทำให้คุราชิกิได้รับฉายาว่าเป็นเวนิสแห่งญี่ปุ่น
I could drive the whole night long. Be with you is like being on the rodeo highways. Brings out the wild ways. I got a little crush on you.
เราเดินมาถึงจุดไฮไลท์แล้วค่ะ จุดไฮไลท์ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามคลองเนาะ แล้วก็ขนาบข้างไปด้วยต้นไม้ เอ่อ ไม่รู้เรียกว่าต้นอะไรนะ มันจะเป็นแบบใบไม้ปลิวห้อยระย้าระย้าไปกับเลียบลำคลองไป แล้วก็มีเรือแจวนะคะ เป็นเรือ เอ่อ เป็นเรือที่แบบช้าๆไหลช้าๆ ค่าเรือนะคะ ถ้านักท่องเที่ยวจะขึ้นไปนั่งเรือเนี่ย คนละเจ็ดร้อยเยนนะ ก็ไม่รู้ว่านานไหม แต่ว่าคลองอะระยะทางไม่ไกลมากค่ะ คิดว่าน่าจะ สิบยี่สิบ นาทีราวๆนี้ มีของกินของขนมของฝากเยอะมาก มันเป็นเขาเรียกว่าถนนเส้นมันใหญ่ เดินไม่เบียดเสียดแออัด นักท่องเที่ยวไม่ได้เยอะเท่าเกียวโตนะ มันก็ทำให้เรารู้สึกไม่ เขาเรียกว่ามีมุมถ่ายรูปเยอะค่ะ ไม่เบื่อเพลินมากๆนะคะ เดินชิลๆบรรยากาศเย็นๆ นี่ก็จะมีร้านค้าแบบอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย ก็หมดแล้วค่ะ ตอนนี้เวลาสี่โมงเย็นละ เดี๋ยวเรานั่ง เจ อาร์ กลับกันแล้วค่ะ เราจะกลับไปกันที่โอซาก้าเนาะ เพื่อที่จะกลับไปพักผ่อนกัน แล้วพรุ่งนี้เราจะย้ายเมืองกันอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูกันว่าติดตามกันต่อว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะคะ โอ้ยสวย เดินไปมองตรงไหนก็สวย หันไปตรงไหนก็สวย ถ่ายรูปได้ทุกมุมไม่ว่าจะหันไปตรงไหน ดีจริงๆค่ะ อย่าลืมตามมานะคะ คุราชิกิ
Shame on you, should have seen what you were like. Dangerously nice. You got me all lost, so blind. You got me all lost. Listen to my heart. I gotta be lost.
หลังจากที่นั่งรถไฟกันยาวๆ สองชั่วโมงกันมา เราก็มาถึงโอซาก้ากันมืดพอดีค่ะ เราเดินเข้าไปเช็คอินที่โรงแรม VIA INN ที่ตั้งของโรงแรมนี้ดีมากๆ เดินจากสถานีโอซาก้าเพียง สามร้อย เมตร โรงแรมระดับ สาม ดาว ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ ห้องพักนอนได้สองคน เป็นเตียงขนาด ห้า ฟุต มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และที่สำคัญนะคะ ด้านล่างของโรงแรมก็มีร้านสะดวกซื้อ นอกจากนั้นที่ล็อบบี้ก็ยังมีไมโครเวฟให้ได้ใช้อุ่นอาหารได้ มีโต๊ะให้นั่งรับประทานส่วนกลางได้ เราจองมาในราคาคืนละประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ เราเลือกที่พักที่นี่เนื่องจากสะดวกในการต่อรถไฟ เราพักที่นี่เป็นเวลาหนึ่งคืน เนื่องจากวันรุ่งขึ้นเราต้องย้ายเมืองไปต่อที่เกียวโต
อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ หก เราอยู่ที่สถานีชินโอซาก้านะคะ รอรถไฟรอบ เก้าโมงแปดนาที เพื่อจะไปยังเกียวโต สามวันที่เหลือที่นี่นะคะ เกียวโตโอซาก้า เราจะพักค้างคืนกันที่เกียวโต สามคืนติด วันนี้ก็อากาศอึมครึม เปลี่ยนแผนกันนิดหน่อยตามสภาพอากาศนะคะ เดิมทีเรา plan จะไปเมือง ฮามาโนดาชิดะเตะ มันชื่ออะไรนะ
อามาโนะ
อามาโนะ อะไรนะ
อามาโนะฮาชิดาเตะ
อามาโนะฮาชิดะเตะ
เออ
เออ
อิเนะอิเนะอิเนะ
เมืองอิเนะแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมอีกที่หนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้ฟ้าปิดฝนตกก็เลย เอ๊ะ เปลี่ยนแผนก่อนละกัน ไปเริ่มต้นตั้งต้นกันที่เกียวโตก่อนนะ วันนี้นะคะ วันที่ สี่ ของการใช้ตั๋ว เจ อาร์ ฮิโรชิมานั่นเองนะ วันนี้ก็น่าจะได้ใช้ที่เกียวโตได้ต่อนะ ตั๋ว เจ อาร์ ซึ่ง เอ่อ น่าจะเที่ยวรอบๆเกียวโตแหละ อาจจะต้องใช้รถบัสด้วย ต้องใช้ ไอ ซี card ด้วยนะ อาจจะต้องเติมเงิน ไอ ซี card เอาไว้บ้างนะ เผื่อต้องขึ้นรถบัส เดินไม่ไหวขาลาก ไปค่ะ รอรถไฟจะมาแล้ว เจอกัน next station บ๊ายบาย
เนื่องด้วยสภาพอากาศในวันนี้ที่ไม่เป็นใจ เราจึงเปลี่ยนแผนการเดินทางไปเที่ยวเมืองอูจิกันแทนค่ะ การเดินทางก็ไม่ไกลจากเมืองเกียวโตมากนัก แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องนำกระเป๋าใบใหญ่ไปฝากไว้ที่ที่พักของเราก่อน รอบนี้เราเลือกพักโฮสเทล โฮสเทลมีชื่อว่า Peach Hostel ใกล้ๆกับสถานีเกียวโตเลย ที่พักทำเลดีมากๆ เดินจากสถานีเกียวโตเพียง สามร้อย เมตรเท่านั้น โฮสเทลที่นี่มีพนักงานเป็นคนไทยด้วย ให้คำอธิบายและช่วยเหลือพวกเราได้ดีมาก เราจองที่พักโฮสเทลนี้เป็นเวลาทั้งหมด สาม คืน ซึ่งถึงแม้ว่าจะชื่อว่าโฮสเทล แต่มีห้องพักให้เลือกหลากหลายแบบ ราคาเริ่มต้นคืนละ แปดร้อย บาทต่อคน เป็นห้องพักแบบเตียงรวม แต่รอบนี้เราจองแบบห้องส่วนตัวเตียงสองชั้น ห้องน้ำรวม ประกอบกับช่วงที่เรามาเป็นช่วง high season ราคาที่พักที่จองมาคืนละประมาณ สองพัน บาท นอนได้สองคน หรือตกตกคนละ หนึ่งพัน บาทต่อคืน ห้องพักค่อนข้างแคบ แต่ก็ยังพอกางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้ มีไดร์เป่าผม มีอ่างล้างหน้าส่วนตัว และบันไดเดินขึ้นเตียงชั้นสองก็ไม่น่ากลัวค่ะ ที่นอนผ้าห่มสะอาด นอนหลับอุ่นสบาย พื้นที่ส่วนกลางของ Peach Hostel กว้างมากๆ ห้องครัวมีอุปกรณ์ครบครัน ไมโครเวฟ เตาไฟฟ้า หม้อหุงข้าว กระทะ หม้อ แก้วน้ำ จานชามครบถ้วน ที่นี่มีตู้เย็นส่วนกลาง นักท่องเที่ยวที่ชอบประหยัดสามารถไปซื้ออาหารที่ซูเปอร์มาประกอบอาหารเองได้ มีบริเวณล็อบบี้ มีโซฟาและคอมพิวเตอร์เพื่อให้นักเดินทางได้หาข้อมูล บริเวณห้องน้ำก็แยกเป็นสัดส่วน แยกสุขาและห้องอาบน้ำ มีปริมาณที่เพียงพอ ไม่ต้องรอต่อคิว และมีบริการผ้าเช็ดตัวให้ยืมได้ตลอดการเข้าพัก โฮสเทลที่นี่จึงตอบโจทย์นักเดินทางสายประหยัดแบบเราดีมากๆเลย
Thank you for using J R West. This is the Miyakoji Rapid Service, bound for Nara. We will be stopping at Toho. You came along, played a new song. So turn it up, don't ever stop. It's how you do the things you do.
นั่งรถไฟออกจากเกียวโตมาไม่นานค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมง เราก็มาถึงยังเมืองอูจิ พิกัดแรกที่เรามานั้นก็คือสะพานอูจิบาชิ สะพานข้ามแม่น้ำอูจิที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน มองจากสะพานจะเห็นกลุ่มถนนใบเมเปิ้ลที่เรียงรายเป็นสีแดงและสีเหลืองทอง สะพานแห่งนี้เคยเป็นฉากของการต่อสู้ที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น การต่อสู้ระหว่างตระกูลมินาโตะและไทระ ปัจจุบันได้รับการบูรณาการหลายครั้ง และยังคงเป็นสัญลักษณ์สำคัญของเมือง
เรามาถึงเมืองอูจิค่ะ เมืองที่โด่งดังเรื่องชาเขียว แต่ก่อนอื่นจะไปกินชาเขียวเราพามาเที่ยวชมบรรยากาศของเมืองก่อนนะ นี่เป็นสะพานแบบข้ามแม่น้ำเห็นวิว background เป็นภูเขาแบบนี้ อารมณ์คล้ายๆอาราชิยาม่านะคะ ก็มาไม่ยากนั่ง เจ อาร์ มาต่อเดียวจากเกียวโตนะ แต่ว่าเดินจากสถานีมาไกลนิดนึงประมาณโลนึง ที่เนี่ยจะมี spot ที่เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวอ่ะเดินเที่ยวชมบรรยากาศหลายที่มากๆ แล้วด้วยตัวเมืองอ่ะถนนอะไรต่างๆ กว้างใหญ่มากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่แออัดนะคะ น่าจะโปร่งกว่าที่อาราชิยาม่านะคะ เผื่อใครเป็นทางเลือกใครที่ไม่อยากไปเบียดเสียดกับคนก็มาตรงนี้ได้ ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นค่ะ เป็นสะพานที่มีราวสะพานเป็นไม้ท่อนใหญ่ๆแบบนี้ เป็นจุดแลนด์มาร์คแล้วกันเนาะ ที่เวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยเขาจะเดินมาตรงนี้ก่อนเพื่อเป็นจุดสตาร์ท แล้วก็เดินเลาะนะคะ คลองตรงนี้ค่ะ เรียกคลองไหม เดินเลาะแม่น้ำแล้วกัน เดินเลาะแม่น้ำตรงนี้ไป แล้วก็ตลอดสองข้างทางอ่ะเขาก็จะมีร้านขายชาเขียวชาเป็นร้านชาร้านขายของที่ระลึกนะ ร้านคาเฟ่ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินเลาะไปเรื่อยๆแล้วกันค่ะ ตรงไหนมีที่สวยๆก็แวะถ่ายรูปกันไปเรื่อยๆ ไม่รีบค่ะ วันนี้โปรแกรมก็คือเที่ยวอูจิ ถ้าเวลาเหลือเราก็จะไปต่อกันที่นารา เดี๋ยวเราดูก่อนว่าที่ท่องเที่ยวของอูจิเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง
Some things come easy Something slip out of your hand when you're down at the bottom.
วิวทิวทัศน์ของสองข้างทางระหว่างเส้นทางเดินไปวัดเบียวโดอิน ที่นี่จะมีถนนใบเมเปิ้ล ทางเดินถูกปูพื้นไปด้วยใบเมเปิ้ลสีแดงส้มเต็มถนน ราวกับว่าเราได้เดินอยู่บนพรมใบเมเปิ้ล วิวจากตรงนี้สวยงามมากๆเลย ไม่อยากเชื่อเลยว่าที่นี่จะเป็นเพียงแค่เมืองเล็กๆ ที่อยู่ไม่ไกลจากเกียวโต แต่บรรยากาศจะเงียบสงบและสวยงามได้ขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยที่กวีและศิลปินญี่ปุ่นโบราณจึงได้หลงใหลในเมืองอูจิ
คนตอนนี้นะคะ เราเดินมาถึงตรงอุโมงค์ต้นเมเปิ้ล สวยมาก ไม่น่าเชื่อว่ามา สิ้นปีใหม่อ่ะ ยังพอมี ใบเมเปิ้ลสีแดงๆให้เห็นอยู่นะ ตรงทางเดินตรงนี้คือถัดออกมาจากถนนคนเดินนิดนึงค่ะ ทางเดินเลาะแม่น้ำนะ ที่จะเดินไปสะพานแดงเนาะ เราก็เดินมาเรื่อยๆ แล้วแบบบังเอิญเจอสวยมากเลย ดูดิ โอ้ย แล้วก็มีแบบ เนี่ยมีเก้าอี้เป็น prop ให้ถ่ายรูปดูชมวิวแม่น้ำ แล้วก็ด้านบนเป็นใบเมเปิ้ลสีเหลืองทองอร่ามสีแดงแบบ อย่างกับพรมปูอย่างนั้นเลยค่ะ มันดี มันดีจริงๆ แล้วก็เป็นถนนทางเดินที่ไม่มีรถนะ มีแต่คนเดิน เดินสนุกมาก แล้วอากาศดีมากด้วย ถ่ายรูปออกมาแบบได้หลายช็อตแน่นอน
It's the reason that I love you. It's the reason that I care. Why there is no one above you. Why no one else can take me there.
ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาถึงในวัดที่เป็นสัญลักษณ์ของ ญี่ปุ่นนะคะ อยู่บนเหรียญสิบเยนนั่นเอง แล้วก็ด้านในอ่ะจะมีมิวเซียมนะคะ ค่าเข้าวัดนะคะ คนละเจ็ดร้อยเยน แล้วก็เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งเช้านะ จนถึงห้าโมงเย็น ห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะ นี่บรรยากาศเป็นอย่างนี้เลย ใครมาที่นี่นะคะ ก็จะถ่ายรูปเหรียญสิบเยนคู่กับวัดนี้นะคะ ซึ่งถ่ายออกมาก็จะ ได้ฟีลญี่ปุ่นญี่ปุ่น เพราะว่าเป็นวัดที่อยู่บนเหรียญญี่ปุ่นนั่นเอง <laughs> เนี่ยค่ะ ทางเดินก็จะเป็นทางเดินหินขึ้นไปชมวิวชมพิพิธภัณฑ์ด้านบนนะ แล้วก็เดินวนเป็นสวน อ้อมวัดกลับมาด้านหลังนู้น แล้วก็ถ้าใครจะเข้ามาด้านในนะคะ แล้วก็มีไกด์ที่เขาอธิบายด้านใน ก็คือจะต้องไปต่อคิว เพื่อซื้อตั๋ว แล้วก็เข้ามาตรงนี้อีกทีหนึ่ง เราอาจจะไม่ได้เข้าไปนะ เพราะว่าเราฟังภาษาญี่ปุ่นไม่รู้เรื่อง <laughs> วันนี้คนเยอะมากเลย เพราะว่าคนญี่ปุ่นเริ่มหยุดกันแล้วนะคะ เป็น long holiday ละ ไป เที่ยวกันต่อ เดินทัวร์ดีกว่า
ได้มีโอกาสมาเที่ยวเมืองอูจิทั้งทีก็ต้องห้ามพลาดเดินช้อปปิ้งถนนแห่งชาเขียวค่ะ แหล่งช้อปปิ้งชาเขียวชื่อดัง ถนนชาเขียวเป็นแหล่งรวมผลิตภัณฑ์จากชาเขียวนานาชนิด ตั้งแต่ใบชาคุณภาพเยี่ยมไปจนถึงขนมหวาน ราเมง โซบะ ทุกอย่างล้วนแต่เป็นชาเขียว กินมื้อเที่ยงกันอิ่มแล้วก็ได้เวลาออกไปเที่ยวกันต่อค่ะ
It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love.
京阪線はお乗り換えです。ホームの一部が広く空いております。
Even when my teardrops start to
ตอนนี้นะคะ หลังจากที่ออกจากเมืองอูจิซื้อของฝากเป็นชาเขียวกันเรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาต่อกันที่ศาลเจ้า Fushimi inari ค่ะ นี่ ที่นี่ก็จะเป็นจุดแวะขากลับนะ ที่เราก่อนจะกลับไปที่เมืองเกียวโตกัน ที่นี่เข้าฟรีนะคะ ตอนนี้เวลาสามโมงยี่สิบค่ะ บ่ายสามโมงยี่สิบกำลังเย็นๆเลย พระอาทิตย์ใกล้จะตกละ อ๋อ ฝนรินนิดนึงนะ แย่แล้ว จะเปียกไหมเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะว่ามีอะไรให้เที่ยวชมบ้าง
ศาลเจ้า Fushimi inari เป็นศาลเจ้าชินโตที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในประเทศญี่ปุ่น ตั้งอยู่ที่เชิงเขาอินาริเมืองเกียวโต ลักษณะเด่นของศาลเจ้าก็คือเส้นทางโทริอิสีแดงนับพัน ที่ยอดเขายาวไปตามไหล่เขา เรียกว่าเซนบอนโทริอิ
คนเยอะมาก กำลังหาจุดไปดูพระอาทิตย์ตกกันอยู่
ซึ่งแต่ละซุ้มล้วนเป็นการบริจาคจากบุคคลหรือองค์กรทางธุรกิจเพื่อขอพรให้ประสบความสำเร็จ เส้นทางเดินขึ้นสู่ยอดเขาอินาริจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง เพื่อเดินวนรอบไปยังจุดสูงสุดของเขา
ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกนะ ที่ศาลเจ้า Fushimi inari ก็จะได้วิวแบบเห็นเสาโทริอิพร้อมกับวิวเมืองเกียวโตเนาะเราก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกซึ่งสวยมาก ตอนนี้สี่โมงเย็นพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วค่ะ เดินขึ้นมากันได้แค่นี้แหละนะ ดูวิวโคตรสวย
You got me all lost, so blind, so blind. You got me all lost. Listen to my heart. I gotta be lost,
Surviving. Now you're all gone, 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 my friend. Miracles will come around. I'm still walking, I'm still proud. I never lost it. I never lost it. I never lost it, baby. Miracles will come around.
นี่และแล้ววันนี้mission เราก็ complete เราได้เห็นแสงสุดท้ายที่เกียวโตค่ะ ที่พระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดของเกียวโต นั่นก็คือที่ศาลเจ้า Fushimi inari นะคะ จะได้เห็นวิวแบบเป็นเวิ้งว้างของเมืองเกียวโต เห็นภูเขาเป็น background เห็นแสงสีทองสาดออกมา คือเห็นกาเห็นธรรมชาติบรรยากาศดี แต่ว่าฟ้าแบบปิดบางส่วนนะ แต่ก็ถือว่าวิวสวย แล้วยังมีใบไม้แดงที่เห็นแบบประปรายให้ให้ชมด้วยนะทุกคน ก็เริ่มร่วงไปเยอะละ การเดินขึ้นไปอ่ะจะเป็น route นะคะ เดินตามเสาแนวเสาโทริอิมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็เดินขึ้นชันขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ ประมาณจะบอกว่าไงดีห้าร้อยขั้นน่ะ เออ ก็คือเดินเหนื่อยอยู่ค่ะ จริงๆอ่ะเราไปไม่ถึงจุดยอดของภูเขานะ เราเวลาหมดแล้วไง คือมาถึงก็คือสี่โมงกว่าๆแล้ว คือแสงแสงจะหมดแล้วค่ะ เราก็เลยเลือกไปที่จุดตรงกลาง จุดที่เป็นเก้าอี้ค่ะ มีหิน มีอะไรให้นักท่องเที่ยวนั่งเพื่อชมพระอาทิตย์ตกนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆเดินลงมา แล้วก็เนี่ยค่ะ จะใกล้ถึงทางออกก็จะมีเสาโทริอิ แล้วก็มีร้านไอติม ร้านขนม ร้านเครื่องดื่ม นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่เนี่ย เอ่อ ถ้าเดินแล้วเหนื่อยหรือร้อนกระหายน้ำอ่ะ เขาก็จะมีตู้ให้กดน้ำด้วยนะ เนี่ยค่ะ หรือถ้าจะพกน้ำมาเองก็ก็ได้ค่ะนะ ช่วยประหยัดได้ แถมมาที่นี่นะ ฟรีด้วย ไม่ต้องเสียค่าเข้าด้วย ชอบเลย เจ อาร์ เรามาก็ฟรีนะ วันนี้เราแทบไม่เสียค่าเดินทางเลยนะ เอ้ย ดีดีดีไป เดี๋ยวกลับไปหาอะไรกินที่เกียวโตแล้วก็เข้าที่พักกันละค่ะ เดี๋ยวพาไปรีวิวที่พักกันไป let's go
ปิดท้ายกับอาหารมื้อเย็นข้าวหมูทอดทงคัตสึแสนอร่อย ที่ร้านคัตสึกุระ ร้านจะอยู่ที่ห้างเกียวโตพอตต้านะคะ ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่เซตละประมาณ สองพัน เยน โดยสามารถเติมข้าวและผักได้แบบไม่อั้น ที่นี่เขามีเมนู signature อีกเมนูนั่นก็คือ หอยนางรมชุบแป้งทอด ราดด้วยซอสเลมอน ทอดมาแบบกรอบอร่อยมากและไม่อมน้ำมันอีกด้วย แนะนำเลยค่ะเที่ยวเกียวโตโอซาก้าใน อี พี ที่สามก็จบลงแล้วนะคะ และใน อี พี สุดท้ายเราจะพาไปเที่ยวที่เกียวโตกันต่อค่ะ จะไปที่ไหนบ้าง ฝากติดตามและรับชมกันนะคะ
Miracles will come around. I'm still walking, I'm still proud. I never lost I never lost it. I never lost it, baby. Miracles will come around. I'm still walking, I'm still proud. I never lost it. I never lost it.